Hello everyone, my name is ลลิดา บุญไทย in ประถมฟ้าสไลด์เอ็กแอดอนุบาลร้อยเอ็ด School Unit 6 บทที่ 6 Unit 6 บทที่ 6 Free time เวลาว่าง Free time เวลาว่าง Look at the picture and answer the question. ดูที่รูปภาพและตอบคำถาม Where are the children? เด็กๆอยู่ที่ไหน What time is it? เวลาเท่าไหร่ What is the girl doing? เด็กผู้หญิงกำลังทำอะไร How many bin are there in the picture? มีจำนวนถังขยะเท่าไหร่ในรูปภาพ Go swimming ไปว่ายน้ำ Collect stamp สะสมสแตมป์ Paint a picture ระบายสีภาพ Water a รดน้ำต้นไม้ Ride a bike ขี่จักรยาน Play in a band เล่นดนตรี Do a นี้เล่นกีตาร์ Always like of prank ถามและตอบกับคู่ของคุณ What do you like do in your free time? คุณชอบทำอะไรในเวลาว่าง I like to play football. ฉันชอบเล่นฟุตบอล Let's join the football club. พวกเราเข้าชมรมฟุตบอลกันเถอะ That's a good idea. นั่นเป็นความคิดที่ดี Read on website อ่านข้อมูลและตอบคำถาม Site Sunday and Saturday เปิดทุกๆวันจันทร์ถึงทุกๆวันเสาร์ Off Saturday ปิดทุกๆวันอาทิตย์ What we do สิ่งที่พวกเราทำ Play game of baseball เล่นเกมเบสบอล To play the guitar เรียนรู้และเล่นกีตาร์ Paint picture เรียนรู้ระบายสีภาพ Special กิจกรรมพิเศษ Friday in June ทุกๆวันศุกร์ในเดือนมิถุนายน May การแข่งขันดนตรี Barbecue party ปาร์ตี้ปิ้งย่างบาร์บีคิว What is the about? ข้อมูลเกี่ยวกับอะไร Does club open in morning? ชมรมเปิดในตอนเช้าใช่ไหม Can you go to the club on Sunday? คุณสามารถไปชมรมนี้ได้ทุกๆวันอาทิตย์ใช่ไหม What can you do at a club? คุณสามารถทำอะไรที่ชมรม Where is barbecue party? ปาร์ตี้ปิ้งย่างเมื่อไหร่ Play board game <coughs> การละเล่นบนกระดาน Watch English film ดูภาพยนตร์ภาษาอังกฤษ Listen to English song ฟังเพลงภาษาอังกฤษ Sing English song ร้องเพลงภาษาอังกฤษ Sing ฝึกบทสนทนา เว็บไซต์การประกวดการพูด Play Scrabble เล่นเกม Scrabble Barbecue Party งานปาร์ตี้ปิ้งย่าง Sing การประกวดร้องเพลง Walk เดิน Live อยู่อาศัย Put วางใส่ Join มีส่วนร่วม Take นำมาเอามา Play เล่น Put on การแสดง Take photo ถ่ายรูป Hot a การปิ้งย่าง Go shopping ไปซื้อของ Do a room ตกแต่งห้อง Blow can เป่าลูกโป่ง Invite การเชื้อเชิญ Look and say what they are going to tomorrow ดูและพูดพรุ่งนี้พวกเขาจะทำอะไร Anna is going to go shopping tomorrow แอนนากำลังจะไปซื้อของพรุ่งนี้ Is Anna going to take photo แอนนากำลังจะถ่ายภาพใช่ไหม No, she isn't ไม่เธอไม่ได้ทำ What is going to เธอกำลังจะทำอะไร She going to go shopping เธอกำลังจะไปซื้อของ Collect สะสมเหรียญ Watch TV ดูทีวี Take photo ถ่ายภาพ Go shopping ไปซื้อของ Paint picture ระบายสีภาพ Go cycle ไปปั่นจักรยาน Play the guitar เล่นกีตาร์ Play baseball เล่นบาสเกตบอล What do you do in your free time? คุณทำอะไรในเวลาว่าง <coughs> I ฉันสะสมเหรียญ What are you going to do คุณกำลังจะทำอะไรในสัปดาห์นี้ I'm going to picture ฉันกำลังจะระบายสีภาพ I'm going to have barbecue ฉันกำลังจะทำบาร์บีคิว Who is going to have a party? ใครกำลังจะจัดงานปาร์ตี้ Where is the party? งานปาร์ตี้เมื่อไหร่ Where is the party? งานปาร์ตี้อยู่ที่ไหน Who is going to go to the party? ใครกำลังจะไปงานปาร์ตี้ Who can go to the party? ใครไม่สามารถไปงานปาร์ตี้ได้ Write the right time or site the in your เขียนวันที่เวลาสถานที่ในคำเชิญของคุณ Draw or write the word วาดภาพและเขียนคำศัพท์ What are you going doing? คุณกำลังจะทำอะไร Do you like art? คุณชอบศิลปะไหม Where is not the ฉันไม่ชอบสีระบายสี I like take photo ฉันชอบถ่ายภาพ I'm going to take photo club tomorrow ฉันจะถ่ายภาพที่ชมรมของเราพรุ่งนี้ I'm going to at the club tomorrow too. ฉันกำลังจะไปอยู่ที่ชมรมพรุ่งนี้เช่นกัน I see the ฉันจะไปพบคุณที่นั่น Yes, I do. How about you? ใช่แล้วคุณล่ะ I'm a picture ฉันกำลังระบายสีภาพ ปาร์ตี้งานปาร์ตี้ Heart รูปภาพ รายการเต้นรำกีตาร์กีตาร์ ไรเต้นรำ แจ็คฟักทองฮาโลวีน ghost ผีแม่มด broom ไม้กวาด black cat แมวดำ เกาะโครงกระดูก Bat ค้างคาว Hat หมวก costume เสื้อผ้า Owl นกฮูก How do you go to school? คุณไปโรงเรียนอย่างไร I going to school by car ฉันไปโรงเรียนโดยรถยนต์ I'm going he เขามีเชื้อชาติอะไร He is Thai เขาเป็นคนไทย What does she do? เธอทำอาชีพอะไร She is a teacher เธอเป็นครู Where is the work? เธอทำงานอยู่ที่ไหน She work at school เธอทำงานอยู่ที่โรงเรียน She work like you มีอะไรผิดปกติกับคุณ I have a cold ฉันเป็นหวัด How much does it weigh? มันมีน้ำหนักเท่าไหร่ It weighs about 50 กิโลกรัม มันหนัก 50 กิโลกรัม What are you going to do? คุณกำลังจะทำอะไร I'm going to write a picture ฉันกำลังจะระบายสีภาพ What do you like doing in your free time? คุณชอบทำอะไรในเวลาว่าง I like to go shopping ฉันชอบไปซื้อของ What is hobby? งานอดิเรกของคุณคืออะไร I take photo ฉันชอบถ่ายภาพ Have you go class 1 p.m.? คุณมีเรียนไหมเวลา 1 นาฬิกา Yes, I have ใช่ฉันมี Does he always his teeth? เขาทำความสะอาดฟันของเขาสม่ำเสมอใช่ไหม He is does ใช่เขาทำ Is there? Yes, there is. No, there isn't. There are. Yes, there are. No, there aren't. Do you like? Yes, I do. No, I don't. Recycle paper แปรรูปกระดาษใช้ซ้ำ Don't throw it away อย่าขว้างมันทิ้ง Draw วาด Cut ตัด Glue กาว Color สี Tall สูง Tallest สูงกว่า The tallest สูงที่สุด Heavy หนัก The heaviest หนักกว่า The heaviest หนักที่สุด Fast เร็ว เร็ว Fastest เร็วกว่า The fastest เร็วที่สุด Long ยาว Longest ยาวกว่า The longest ยาวที่สุด Big ใหญ่ Biggest ใหญ่กว่า The biggest ใหญ่ที่สุด Light เบา Lightest เบากว่า The lightest เบาที่สุด